เฮ้ยพี่โอ๊ต มายืนคุยกับสาวที่ไหนเดี๋ยวจะบอกไอ้ปุ้ย เดี๋ยวจะบอกไอ้ปุ้ยไปยืนคุยกับสาวที่ไหนอะ
คุยไม่ได้ไงสาว17
คุยไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกไอ้ปุ้ย
สาว17
เอา
ว่าไงจ๊ะ
สาว17
อ๋อ
17 ปีที่แล้ว
ปากแล้วเดี๋ยวฟันหายไปรอบหรอกข้างล่างอ่ะ
<laughs> โอ้ย แต่พี่ก็สวยอยู่นะดูดิ
เห็นไหมเห็นไหมตาถึงนะเนี่ย
อุ้ย ไม่ใช่ ข้างหน้าน่ะนึกว่า
แน่แน่แน่บีโอบีโอบีโอเฮ้ยดู
โอ้ ยพี่จับ
สมรักสมรักก็สมรักเถอะกูไม่กลัวเพราะไม่ใช่17
<laughs> อายา
57ไม่กลัว
เหรอ
ฟันบนหายแล้วจะให้ฟันล่างหายอีกรอบไหม
อ่ะเอ้ยอย่าไปพาดพิงพี่สมรักไม่ได้ไม่ได้
อ๋อสมรักไม่ได้
อันนี้สมรส
สมรส
จ้าสมรสสมรส
อ๋อเหรอเดี๋ยวฟันข้างล่างจะหายไปแถบหนึ่งนะ
อันนี้ไม่ใช่17นี่57ไม่กลัวไม่ติดคุก
ไม่นะไม่ติดนะไม่ติดนะ
ไม่ติดคุก57
เออโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวก็ฟันล่างหายอีกรอบนะ
นึกว่าสาว17แหมยืนหันหลังนะแหม
เห็นไหมเห็นไหมยังหลอกได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่โอเค